ว่าไงเจ้าพักชีเสาร์นี้พี่จะพาไปขึ้นสังเวียน เราจะทำตามสัญญา ผมก็รอมาตั้งนาน บักกะปอมบ่ใส่ทาน แม่นไพมาร้องเพลงบรรเลงหลักอยู่แถวนี้ปะ เอาบักปรอบ อ้าว บักจิมมี่กระป้อง มาเที่ยวคายอะไรอยู่ตรงนี้ สนใจซื้อของซอยอินี่ไหม นี่เลยหมอหุงขาวตราคู่ชีวิต เวลาหุงขาวซอสจอดจอดแจ๊ดแจ๊ดนิดนิดอีนี่แนะนำทำประกันชีวิตเพราะอีกสักนิดคุณก็ตายพร้อมกับหมอหุงขาว ไอ้สัส ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ นี่เลยสลิปราชนีทำทาน สลิปปกติใส่สองสามวันแล้วยาน แต่ชนีทำทานยานตั้งแต่ยังไม่ได้ใส่ไอ้สัสยังไม่หมดเพียงเท่านี้ นี่ผลไม้จากทะเลทราย เพียงแต่คุณกินนะพี่ชาย เมียทางบ้านตายทันทีกูเอาอันนี้ไอ้สัส Where you always in the mood ผักกระเดากินแล้วตดปูด โอ้ให้ตายเออจินนี้เพลงขี้อะไรติดหูชีพหายกูกะยานกูห้องจนวันตายแท้ๆเลยจินนี้อาเรอาเรบักประ เอ้า สนใจซื้อยาดีนำบ่แล้วมันยาอะไรกันจินนี้อ่ะอ่ะอ่ะฮันแน่ นี่เลย หากยาตะโอยกินแล้วโรยโทยคางโอยโอยเบิดขึ้นบักประอ่ะอ่ะยังบ่เบิดส่วนนี้หากยาทั้งเมนทั้งมึนล่าสุดคนเป็นหมื่นตายเพราะยานี้บักประ
แสดงว่ามึงไปขายให้เขามาแม่นบ่
อย่าไปสนใจแถมด้วยยานี้ หากยากินเบิด
กินอะไรเบิดละจินนี่
กินเบิดนี่ก็ลืมเขาบ่ได้ดอก ไอ้ซ่ามาซีแม่มันนี่ เกือบหรือว่าขี้ติดดีปัญญังบักประ นาฮีนาฮี ฮีไม่ดีก็ไม่มีคนเอา
มันไผมาเลาะขายเกิบอยู่แถวนี้
ฮีเน่าเน่าก็ไม่มีคนซน เอาสวัสดีคุณนาฮีที่นั่งอยู่ตรงนั้น การทักทายของอีนี้อาจจะทำให้นาฮีกลัว สนใจไดโนเสาร์สักตัว ไปประดับที่เรือนครัวไหมอีนี้ อ่ะงั้นเริ่มจากตัวแรกเลยอีนี่ตอนนี้อีนี่ไปได้มาจากพ่อค้าที่ซิมปราโปรมีแต่คนโง่เท่านั้นที่ซื้อ อีนี่ก็เลยตัดสินใจซื้อมาขายบักปรอบ ส่วนตัวนี้อีนี่ไปได้มาจากเทงขยะ
อะไรนะ
เทงขยะ
อะไรนะ
ถังขยะนั่นแหละไอสัตว์ และตัวสุดท้าย ตอนนี้อีนี่ไปได้มาจากแม่น้ำที่ลึกที่สุดรู้ไว้เป็นน้ำอะไร
น้ำอะไร
น้ำนายังมึงบ่มีไผเอาดอกบักปรอบ
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
ไล่ปบ
อะไร
ไล่ปบ
อะไร
ลบไปไอ้สัตว์
บ้าคู่ขี้กวนตีนแต่เศร้าแท้
ขับบินลำนี้เท่าเหรอ
อะไรอีก
เครื่องบินลำนี้เท่าไร
ไอ้ซ่ามึงพูดดีๆไม่เป็นเรื่องง่าย
อีนี้ว่าจะถามซื้อเพราะแต่ละมื้ออีนี้ไม่ได้ทำอะไร นอกจากซักวาวเลยอยากจะเพิ่มความฟินกะว่าจะบินไปชักที่ดวงจันทร์เลยอีนี้บักปรับ
มีจะทำไม
อะไร
มีจะทำไม
อะไร
มีปัญญาไหมบักปรา
เห็นเจ้านกกะเรียง มันส่งเสียงบินข้ามปลายตาล พอตุกเยียงลำคาญ จับงาตาลดึกใส่กะเรียง อีกบ่โดนได้ยินเสียง พอตูเกียงตะโกนออกมาเราตะโกนมาว่า
เออเออซอยกูได้งาตาลที่ทับคอกู
สุดท้ายก็ตายเพราะงาตาลจอยให้ตายเฮ้ยจินนี่เพลงขี้อะไรติดหูอีกแล้วเพลงที่แล้วยังบ่ยามาเพลงนี้อีกบักหูขี้บักปรับอ้าวจินนี่อินี่ปอมมาทำไมตรงนี้กูมีแนวสิมาให้มึงกินบักปรับแล้วมันผลไม้อะไรที่อินี่ถือมาตรงนั้นผลไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าลับตาเรนเดอร์ผลไม้อะไรนะรับตาเรนเดอร์อะไรรับตาเห็นเธอนั่นแหละไอ้ซ่าเอานี่กินดู มันเห็นยังไงล่ะจินนี่ อืมเห็นเลยเห็นไหมล่ะเห็นพอมึงตายอยู่ข้างเสาไฟอะไอ้ซ่า
สวัสดีนะฮีและลูกกะลีที่ยืนอยู่ตรงนี้พอดีอีนี่ว่าจะมาถามใครเป็นเจ้าของตึกหลังนี้พอดีว่าตึกหลังนี้มันขวางทางรถขนขี้ของอีนี่ที่ต้องผ่านมาตรงนี้ปรับกูนี่แหละเห็นยังเท่าไรมันก็ไม่แพงหรอกสิบกว่าล้านราคาตึกหลังนี้เหรออีนี้จำนวนคนหัวล้านในบ้านหลังนี้บักมุขี
งั้นก็อีนี้ว่าจะมาถามซื้อ
ซื้อบ้านหลังนี้หรอ
ไม่ใช่ซื้อคนหัวล้านในบ้านหลังนี้ไปขนขี้นั่นแหละ ราคาแต่ละคนเท่าไร
ราคาแต่ละคนเท่าทองละสามบาทครึ่ง
บักปรับไม่มีปัญญา
มันต้องไม่มีปัญหาสิ
ปรับอ๋อไม่มีปัญหา
อะไรว่าไม่มีปัญญาไอ้เหี้ยและคนมีปัญหา
ปัญญาอีนี้ปัญญา
และคุณมีปัญญาเอาเงินมาจากไหน
บักปรับ
ดีไม่ต้องตีมันก็ได้แต่คนดีไม่ต้องตีมันก็ได้แต่ละครั้งที่ดีตีถึงจะได้แต่คนดีไม่ต้องตีมันก็ได้สรุปกูต้องตีละครั้งไหมนี่
บักปรับ
ไม่ต้องตีหรอกอินี่เพราะมึงไม่ใช่คนดีไง
และกูบอดีบอลได้
มึงไม่ดีตั้งแต่นาฮีเมาคีไม่ใช่ลีชอบยืนขี้ชอบตีลีและตีดฮีติดนี่ติดสินกะลินปินปรอนไม่ชอบนอนตรงที่นอนเพราะซ้ำซ้อนนอนที่อื่นและเมื่อคืนมึงนอนกับใคร
นอนกับเมียน้อยคนที่สองหรือเป็นน้องปาลีทองหรือเป็นลีสะพานทองเฮ้ยกูทำเขาทองบักปรับ
คิดดีๆอ่านไม่ใช่เพราะในใจคือต้องลองกูว่ามึงอาจโดนของเพราะว่าน้องเขาเจ็บขี่
บักปรับไอ้ซ่า
เฮ้จินนี่ จินนี่เอ้ยเอ้ยถามอะไรตอบได้ได้ลุงตู่จะลาออกวันไหนไม่มีวัน จินนี่เอ้ยเอ้ยถามอะไรตอบได้
ได้เฮ้บ้าหรือเปล่ากูเป็นคนถามมึงบักปรับจินนี่เอ้ย
เอ้ยถามอะไรตอบได้ได้
ใครเป็นคนเล่นชู้กับเมียกู
กู
ไอ้ซ่า
สวัสดีพี่น้องตอนนี้ก็อยู่กับพ่อ
มิสเตอร์เอก
เฮ้บักปรับ
จีนี่เพิ่งจะเคยเจอตัวจริงเลยนะนี่แล้วมึงมาเที่ยวขายอีหยังนี่ปะอีนี่ว่าจะมาถามขายน้ำดื่มน้ำดื่มตราจิมใหญ่ใช้ได้ใช้ดีดื่มแล้วรู้สึกว่ามีพลังชีแต่ที่จริงแล้วตายไปแล้วสามปีบักปะยังไม่พอดื่มแล้วจะมีคนลือเพราะแต่ละมือนั่งเล่นขี้และอีนี้ก็มาตัวขายให้คุณอีกทีแน่นอนว่าคุณจะไม่ซื้อแน่นอนกูซื้อไอ้ซ่า